สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะขณะนี้ก็มา
ในแปดคลิป
เที่ยวบ้านเปรี้ยวนะคะเท่าไหร่นะ
ในแปดคลิปวันเนี้ย
8 คลิป
เราขี้เกียจ
ก็มาเที่ยวบ้านเปรี้ยวนะคะตอนนี้เปรี้ยวก็นั่งอยู่กับป้าท้ายบ้านนะคะ นี่นะคะวันนี้พ่อต่อจะเลี้ยงนะคะจะเลี้ยงส้มตำนะคะนี่นะคะ เปรี้ยว เปรี้ยว นี่นะคะก็ เปรี้ยวนะคะก็ ไม่เจอกันนานมากเลยนะคะไม่เจอกันนานมากเลยดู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  อืม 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 นี่นะคะนอนแล้วนะคะ ไม่เจอกันนาน ดู ตอนเรามาจากลพบุรีใหม่ๆอ่ะ มันก็นอนตรงนี้
หมาตัวเล็กน่ารัก
ดูขามัน ชีวิตตกรถตกราก็เคยเป็นแล้วนะเปรี้ยวเองทุกอย่างเลย นี่นะคะแล้วก็ ไปนาลุงพลมาเมื่อกี้นะคะกลับมาแล้วนะคะ เห็นไหมเขาจะมองอยู่นะคะว่าพ่อต่อไปไหน คือจะหายไม่ได้เลยนะคะจะหายพ่อต่อหายไม่ได้เลยกลัวแต่เขาจะทิ้งกลัวแต่จะทิ้งกลัวแต่จะทิ้งกลัวแต่จะทิ้ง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  วันนี้ได้มาเล่นกับเจ้าเปรี้ยวนะคะเพราะว่าเพิ่งเห็นเขาวันนี้นะคะก็ไปที่นาลุงนะคะเมื่อเช้านะคะ ตอนนี้ก็พากลับบ้านแล้วนะคะ พ่อต่อพากลับบ้านแล้วไหนแม่หนูนาแม่หนูนาเห็นไปให้ข้าวหมาที่มาเลนะคะ ไม่คิดถึงเจ้าเปรี้ยวหรือ นี่นะคะ นี่นะคะไม่เห็นเปรี้ยวนานแล้วนะคะเพิ่งจะเห็นวันนี้นะคะ นี่ตอนนี้ก็นอน ข้างๆป้าไทยบ้านนะคะ ป้าไทยบ้านก็นั่งโหลดคลิปนะคะ แต่แถวนี้รถ10 ล้อเยอะเนาะ
ดูสนุกดูของ
รถ10 ล้อเยอะมากเลยอ่ะ เปรี้ยวนอนแล้วเด้อ สองแล้ว
โอ้โหร้านเขาปิดพอดีเลยไปเคาะประตูบ้านเรา
เหรอ พวกเขาขายดีแถมวันนี้
เขาปิดร้านกันวันนี้
เออใช่แล้วเนาะวันพระใหญ่ก็ปิดร้านกันนี่นะคะก็มีน้องหมานะคะเพื่อนบ้านเปรี้ยวนะคะก็จะ
<laughs> วันพระไง
ถูกกันกว่ากับเจ้าเปรี้ยวนะคะเจ้าเปรี้ยวไปนอน แล้วนะคะ เจ้าเปรี้ยวไปนอนแล้วนะคะ นี่ นี่ก็บ้านน่าอยู่มากเลยนะคะ
มาที่บ้านโอ้โหไม่ยอม
บ้านน่าอยู่มากนะคะ
นั่นไงผมเลย ไม่มีถ้วยใส่นั่นเอง
เอาก็บอกว่าโหลดคลิปโหลดคลิป
นี่นะคะ
มาพี่เพื่อนมาช่วยหน่อยพี่เพื่อน
ช่วยอะไร
ก็อาจารย์มาเทศตรงนี้เขากินแค่นั้นแหละไม่ต้องเยอะ
เอามาเทนี่เลย
หมดบ้านพี่ต่อ ไอ้คนนี้ว่าพี่ต่อ
ใคร นี่นะคะ วันนี้เราก็มาเที่ยวบ้านพี่ต่อนะคะ มาเที่ยวเล่นนะคะ โอ้ ข้างบนเป็น อ๋อ ขึ้นไปนอนด้านบนใช่ไหม
ใช่
โอ้ ดีจังเลย อ๋อ จะเปรี้ยวนอนข้างล่าง
อืม
แล้วจะเปรี้ยวนอนข้างล่างมันไม่ร้องเหรอพี่ต่อ
ให้มันนอนเล่นเฉยๆที่นอนเล่นเฉยๆ นอนข้างบน
นี่นะคะ โอ้โห เปรี้ยวเองนี่สุดยอดเลยนะ
ที่นอนเล่น
ทำไมเองมีบุญแท้เปรี้ยว
ที่มันเปรี้ยนอนเล่นเฉย
นี่นะคะ
เป็นเฉย
นี่เราก็มานะคะเนาะ มาหาเจะเปรี้ยวนะคะ มาหาเจะเปรี้ยว เปรี้ยวก็สนุกสนาน สมพอแต่ไม่อยากไปทุ่งนาแหละร้อน ไปทุ่งนาร้อนเลยเปรี้ยวไม่ค่อยอยากไป
ไปมันร้อน
มันร้อนมันเปรี้ยวอ่ะ อยู่นี่เปิดพัดลมตลอดนี่ สบายนะเปรี้ยว นี่นะคะ โห น่าอยู่เนาะ เปิดร้านอะไรก็ได้เนาะ พูดถึงเนาะ น้องฟังไทยบ้านเนาะ จะเปิดร้านอะไรก็ได้เนาะ จะเปรี้ยวก็นอนแล้วนะคะ เปรี้ยว โอ้ย ง่วง นี่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะเนาะ ก็ ดูจะเปรี้ยวนอนนะคะ จะเปรี้ยวนอน เปรี้ยว เปรี้ยวกระดิกหางกระดิกหู ไม่ลุกเลยไม่หือไม่ออนั่นเพื่อนเขานะคะ เพื่อนนะคะ สีดำนั้นก็มานอนเล่นในบ้านนะคะ ถึงว่ามีเพื่อนไม่ยอมไปนาลุงเลย อยู่นี่ตลอด ดีนะเปรี้ยวไม่วิ่งออกถนนเนาะ เนาะป้าไทยบ้านว่าไหม
อืม
ได้อะไรส้มตำเหรอ โอ้ย พี่ต่อเขาเลี้ยงนะคะ พี่ต่อเลี้ยงส้มตำ
นะเนี่ยจำได้ จำได้บางครั้งผมไปเห็นช่องนู้นช่องนี้เห็นอยู่ช่องนู้นช่องนี้ก็ เห็นก็จำได้แต่ไม่กล้าขัดเสนอหน้าเข้าไป กลัวทักมา ผมเก่ง ฝากไว้นะครับเนี่ย ก็ บางครั้งบางคราวนะก็ขอบคุณนะที่ FC สละเวลานะ ทำ ทักทาย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น จาก FC นะ ผมห่างหายไปไหนก็ยังให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเนี่ยจะให้ผมหยุดไปได้ยังไงก็สาเหตุจากผมหยุดไปแล้วผมไปดูช่องนู้นช่องนี้มีแต่คนถามหา นะ ก็ทำไปได้เท่าไหร่เท่านั้น <laughs> เอาตามนี้แหละขอบคุณนะที่ FC ยังยอมรับความเป็นตัวตนของผมได้
เนี่ยนะคะ ก็อ่ะสวัสดีนะคะ
แต่เช้ามาผมยังไม่ได้ลงสักคลิป
ขาวดำใช่ไหม
งานขาวดำนี่แหละท่านโต
อ๋อ
ขากลับมาหลงทางอีก
เอาแล้ วพี่ต่อก็เอาเปรี้ยวไว้ ไม่ปูเสือเหรอพี่ต่อมันมีแต่ขนหมาน่ะ
ก็
ตรงนี้มา
มัน เอาเชือกฝากไว้กับพี่เขาข้างบ้านเนี่ย
ฝากไว้ที่นี่เหรอ อ๋อ แล้วพี่ต่อไปกลับเหรอ
ใช่เช้าไปเย็นกลับ
อ๋อ อ่ะเนี่ยนะคะ ขอสำหรับคลิปนี้นะคะ
จะนั่งกินไหน
ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ กินนี่ไหม
กินข้างหน้าเหรอ
กินหน้านี่แหละ หรือยังไง กินข้างหน้าก็ได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
เอาป้าช่วยทำด้วย
อย่าลืม TP Coffee TP Skin นะคะ
ไม่ยอมช่วยเลย
สวัสดีค่ะ
ให้มากินไม่ได้ให้มา